Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมาจัด tier list rank เส้นทางสู่ rank ของตัวแทงนั่นเองนะคะ หรือว่า Vanguard นั่นเองนะคะ ทุกคนก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกด subscribe ช่องของ warkyrie ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมเนาะและทางเราเนี่ยมี Discord Community Thailand นะคะ เดี๋ยวจะแปะใต้ description นะคะ ใครที่ต้องการติดตามข่าวสาร skin ต่างๆ นานาหรือหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมมาจอยกันนะคะทุกคน และเรามี Facebook Marvel Rivals Thailand Community ด้วย ยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาติดตามข่าวสารต่างๆนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ คลิปนี้เราจะทำเกี่ยวกับตัว Vanguard นั่นเองนะคะ ทุกคนตัว Vanguard นะคะ เป็นตัวแนวหน้าแทงนะคะ เกมนี้นะคะสามารถเล่นได้แทงหนึ่งตัวหรือว่า สอง ตัวหรือว่า สาม ตัวก็ได้นะคะ สามารถ meta comp ได้เลยนะคะ ทุกคนมาค่ะทุกคนมาก็คือเราจะเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ กัปตันอเมริกาเนี่ยกัปตันอเมริกาขอให้อยู่ tier B นั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายก็จริงแต่ตัวเป็นตัวที่แบบว่าเราไม่ได้เก่งจ๋าขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวชีเนี่ยต้อง team up กับทอนะถึงจะตึงมากแล้วก็ช่วยกันเก่งมากนะคะสองตัวละครนี้นะ ต้องให้ชีเนี่ยอยู่ tier B นะคะอ่ะส่วนต่อมานะคะเป็นฮักนะคะฮักเนี่ยให้อยู่ tier C นั่นเองนะคะ เพราะว่าฮักเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเลือดเยอะก็จริง แต่ตัวเหมือนแบบนวมให้เขาต่อยไล่เรื่อยๆนะคะ แบบไม่สามารถแบบว่าเอาชีวิตรอดกลับมาได้นะคะ เพราะส่วนใหญ่นะคะ กระโดดไปแล้วก็ไม่ค่อยกระโดดกลับนะคะ เออ เออนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนตัวละครอย่างเฮราหรือฮอกอายสามารถสอยได้นะคะ เพราะว่าแรงมากๆนะคะ คือละลายแทงได้ง่ายเลย เพราะว่าชีแบบค่อนข้างที่จะเป็นตัวแบบว่ามีแต่เลือดนะคะ เออ ต่อมานะคะ เป็นตัวละครอย่าง venom นั่นเองนะคะ ตัวละคร venom นะคะ ก็จะอธิบายให้ฟังนะคะ ตัวละคร venom ขอให้อยู่ tier A นั่นเองนะคะ ตัวละคร venom เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ แล้วก็ยื้อได้นานนะคะสำหรับเป็นการแท้งตัวเดียวนะคะ ก็คือยื้อนานมากๆแบบจริงๆนะแบบ venom ถ้าคนเล่นเป็นอะยื้อนานมากโหนไปโหนกลับ เพราะว่าได้เลือดเยอะมากๆนะฮะ หรือว่าเลื่อนขั้นให้อยู่ไทย S เลยก็ S ไปเลยค่ะอีดอกเพราะว่าเลือดเยอะมากๆนะคะ ถ้าคนเล่นเป็นอะคือเก่งมากๆนะคะสำหรับ rank นี้นะ เข้าแล้วก็ออกได้ง่ายมาก แล้วก็ยังมีเลือด skill E ให้อีกนะคะ ก็คือได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนตัวต่อมานะคะเป็น Doctor Strange นะคะ ก็คือให้อยู่ tier S เลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมี damage แรงนะคะ แล้วก็ทำ ซี ซี ด้วย ulti แล้วยังมีโล่หนานะคะ สามารถเคาน์เตอร์ได้หลายตัวมากๆนะคะ เพราะว่าโล่นางอ่ะเลือดตั้ง แปด ดร้อย ก็คือต่อให้ ulti หลาย ๆ ตัวก็คือแบบว่าช่วยกันเพื่อนได้เยอะมาก ๆ นะคะสำหรับตัวละครนี้นะ เพราะว่าด็อกเตอร์เนี่ยเปิดประตูวาร์ปแก้เกมได้หลาย ๆ อย่างนะคะโหจึ้งมาก ๆ นะคะ ต่อมานะคะกับกรูดนะคะกรูดให้อยู่ tier A นะคะ เพราะว่ากรูดเนี่ยเป็นตัวค่อนข้างที่จะทำกำแพงนะคะ ก็คือแบบว่ากันเพื่อนได้อะไรได้นะคะ มี ulti ที่ ซี ซี ด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบก็ดีเลยในถ้ามีเจฟเดอะแลนชาร์กหรือว่าถ้ามีล็อกเก็ตนะคะ ก็จะทำให้เนี่ยชีถึกมากขึ้น แล้วทำให้ชีเก่งมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้า sup เล่นดี อีกูดก็ไม่มีวันตายค่ะ กูพูดเลย เพราะว่ากูดเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ เพราะว่ากำแพงของเขายังมี damage และกำแพงของเขายังมอบเลือดพิเศษให้กับเขาอีกนะคะ เพราะว่าซึ่งโกงนะ เอาจริงๆ แต่ยังไม่ถึงกับ tier S นะคะ ถ้าโดนโถมจริงๆ ชีน่าจะตุยนะคะ เพราะว่าชีมีแต่เลือดนะคะ เออ โดนน่วมทีเดียว ชีไม่มี skill หนีนะคะ เออ ต่อมานะคะ อย่างเมกนิโตนะคะ เมกนิโตเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ S เลย พอเมกนิโตเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงนะคะ ไม่ว่าจะให้โล่กับตัวเอง หรือว่าจะให้โล่กับเพื่อนก็คือเพื่อนไม่มีวันตายอ่ะอีดอก เออ ถ้ามีโล่ทันอย่างเงี้ย คือแบบเอาจริงๆนะ ulti ก็แรงชุดเดียวหายได้นะคะ ถ้าเล็งโดนนะ แล้วก็ทีมนู้นก็สามารถแบบทำ damage ulti ปุ๊บอีแมกนีโตดูด damage จากศัตรูหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็โกงนะคะ แล้วก็ผลักศัตรู damage แรงนะคะ เป็นตัวที่ยื้อนานมากๆนะคะ ทุกคนต่อให้ไม่มีโล่เลือดพิเศษนะคะ แต่เป็นตัวที่แบบว่ามอบโล่อมตะให้กับเพื่อน หรือว่าให้กับตัวเองก็ได้ ยื้อเกมได้นะคะ แล้วก็จะมีกำแพงโล่ให้อีกนะคะ ก็คือเป็นตัวแทงที่ยืนแล้วก็ยืนคนเดียวได้นะคะ ต่อมานะคะทอนะคะทอโอดินสันของเรานะคะ ให้อยู่ tier B นั่นเองนะคะ เป็นทอที่แบบว่าเอาจริงๆนะทอสามารถแบบเก็บ sup เก็บอะไรได้ แต่เอาจริงๆชีมีแต่เลือดต่อให้มีโล่พิเศษขึ้นมาทีละหนึ่งร้อยทีละสองร้อยแต่ก็แบบโดน burst ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนเออเอาจริงๆ แต่ถ้ามีเฮล่าอยู่ในทีมกูให้ tier A จบ <laughs> เอาจริงๆนะชีก็คือได้อยู่ tier A นะ เพราะว่าชีค่อนข้างที่จะตึงนะ ต่อให้ชีตายแล้วมีเฮล่าตึงๆเนี่ยทีชีก็เก่งมากอะกูให้อยู่ tier B กลับมาเหมือนเดิม <laughs> เออเอาจริงๆแต่ชีก็สามารถเก่งได้นะคะทุกคน แต่ถ้าโดนโถมมาชีไม่ไหวแน่นะคะ แต่ถ้า สอง ตัวนี้นะคะ combo ด้วยกันเนี่ยสองตัวนี้ combo ด้วยกันเนี่ยก็ โอ พี มากนะคะ เพราะว่าเขา team up activate ด้วยกันนะคะอ่ะต่อมาเนาะเพนนีปาร์เกอร์นะคะเพนนีปาร์เกอร์น่ะเป็นตัว tier A นั่นเองนะคะ ก็คือน้องมีแต่เลือดเลือดหนาอย่างเดียว แต่ถามว่าชีชีเล่นได้บางด่านเพนนีปาร์เกอร์ชีเล่นได้บางด่าน แต่ชีอะ save ดีมาก ชีเป็นตัวที่ save ดีนะคะ วาง trap อะไรอย่างเงี้ยดีช่วย ได้มี ซี ซี ด้วยนะคะ คลิกขวาก็มี ซี ซี แล้วอะไรแบบนี้ทุกคนรู้สึกว่าเพนนีก็เป็นตัวที่ดีมากเหมือนกันนะคะ ในสำหรับ rank นี้นะ ก็ทุกคนก็จะเจอตัวประมาณนี้ใน rank พวกนี้ได้นะคะ ใครที่อยากไต่ rank นะคะสำหรับการเล่นแทงเนี่ยก็คือจะมีตัวประมาณนี้เลยนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะฮะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะ สรุปเนี่ยก็คือ tier S เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่าก็คือฆ่ายากเอาง่ายๆเออเป็นตัวฆ่ายากเป็นตัวที่แบบน่ารำคาญน่ารำคาญหมดเลยนะคะ สามารถเอาไปเล่นได้นะคะเนี่ยแต่ถ้า สอง ตัวนี้อยู่ด้วยกันนะคะ tier S แน่นอน เพราะว่า team up ด้วยกันเราเก่งมากนะคะสองคนนี้น่ารำคาญมากพูดเลยนะคะ แล้วถ้า venom กับเพนนีคู่กันเนี่ยก็น่ารำคาญนะคะ หรือว่า venom ตัวเดียวก็ได้อ่าทุกคน หรือว่าจะเล่นทีมอเวนเจอร์ก็ได้เนี่ยสามตัวเนี้ยเลิศก็ได้ทุกคน เพราะว่าเคยเจอมาแล้วนะคะ เพราะว่า ดี พี เอส คนเดียวแต่มีอีนี่สามตัวก็น่ารำคาญอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเมกนิโตเนี่ยอยู่คนเดียว pure ๆก็เลิศก็ team up กับวันด้าได้นะคะ หรือว่าอยู่คนเดียวก็เก่ง เอาจริงๆ ไม่จำเป็นต้อง team up ก็ได้นะคะ เพราะว่าชีโดน nerf team up มานะคะ ฟันดาบค่อนข้างที่จะเบา แต่ก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็ส่วนกู๊ดเนี่ย กู๊ดยืนคนเดียวได้ไหมได้ กู๊ดก็ยืนคนเดียวได้ แต่ sup ต้อง heal ถึง เออ นะฮะ ต้องมี team up กับล็อกเก็ตหรือว่าน้องฉลามนะคะ ถึงจะเลิศนะฮะ แล้วก็ส่วนฮักนะคะ ไม่ค่อยสนใจตรงที่ฮักเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ้โห เลือดน้อยมาก ถ้า ดี พี เอส ทีมนู้นเล่นดีมากฮักก็เลิศฮักก็ยืนได้ อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราเจอด้วยนะคะทุกคน เออ แต่อย่างว่าเนาะด็อกเตอร์เนี่ยควรหยิบเลยหรือควรแบนนะคะ เพราะว่าใน rank Diamond ขึ้นไปนะคะ จะมีการแบนตัวละครนะคะทุกคน การแบนตัวละครเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราอยู่ rank Diamond และเพื่อนร่วมทีมและทีมตรงข้ามอยู่ rank Diamond เหมือนกันทุกคน ก็จะเป็นโหมด ban pick นั่นเองนะคะทุกคน rank ban pick นะฮะ ก็จะ ban pick ไปเลยนะฮะทุกคนประมาณนี้ ส่วน venom นะคะ venom ก็จะเป็นตัวที่แบบยื้อนานมาก เอาจริงๆทุกคน เออ เป็นตัวที่แบบว่า คือมึงเล่นยังไงก็ได้ คือมึงโหนไปโหนมายังก็ได้ ฝึกได้นะคะทุกคน คือ rank อ่ะทุกคนอย่าไปโฟกัสให้มันมากนะคะ ก็คือเอาให้มันสนุกกับตัวเรา อยากเอา rank อยากจริงจัง rank ก็ต้องฝึกตัวพวกนี้ก่อนนะคะ ก็คือมีด็อกเตอร์สเตรนจ์ venom แล้วก็เมกนิโตหรือว่าจะฝึกสองตัวนี้ก็ได้เนี่ยห้าตัวเนี่ยกำลังดีทุกคน เออ สามารถช่วยทีมได้นะคะ เออ ถ้าแบบอยากไต่ rank กันจริงๆเนาะ พูดถึง rank tier นะคะ ทุกคน เออ ทุกคนก็สามารถเอาไปเล่นได้นะคะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวลาไปแล้วนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นตำแหน่ง support นะคะว่า support ตัวไหน work ตัวไหนไม่ work ตัวไหนจึ้งตัวไหนไม่จึ้งต้องติดตามกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาลงคลิปทุกวันนะคะ เวลาตอนเที่ยงตรงหรือว่าเที่ยงครึ่งนะคะ ถ้าตัด late <laughs> เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย